สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ มีการ มอบปริญญาบัตรนะครับ วันนี้ บรรยากาศของการขายดอกไม้ ขาย พวงมาลัยเงินก็คึกคักทีเดียวนะครับคุณผู้ชมวันนี้ สองข้างทางนะครับ ก็มีร้านขาย พวงมาลัยเงินขายดอกไม้กันเยอะเลยนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับวันนี้ รถก็เริ่มติดนะครับ บริเวณนี้ก็ ติดขัดบ้างนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ไม่ถือว่าติดหนักมากนะครับ นี่คือบรรยากาศหน้า มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับ วันนี้มีการมอบปริญญาบัตรนะครับ ก็รถราก็จะเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้มาจากศาลากลางศรีสะเกษก็ ถือว่ารถเยอะนะครับ ตรงนี้ โอ้รถแซงออกมาเลยนะครับ เพราะว่ามันติดหนักนะครับติดหนักจริงๆนะครับบรรยากาศของวันนี้ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับวันนี้รถก็ ติดยาวเลยทีเดียว เพราะว่ามีการรับปริญญาบัตรกันนะครับวันนี้ โอ้ แล้วเราจะให้คนไปทางตรงไปยังไงล่ะครับเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเอาขอด่าหน่อยนะครับ ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะครับคนมาทางตรงจะต้องลำบากอันตรายด้วยนะครับ จริงๆจะแซงจะอะไรก็ไม่ว่านะครับให้ดูจังหวะรถด้วยนะครับ คือพวกคุณแซงออกมาโดยที่ไม่ดูจังหวะรถว่ามีรถสวนมา ถือว่าเห็นแก่ตัวมากๆครับ ถือว่าติดยาวเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะมุ่งหน้าไปยังถนนเทพาสารกลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จากมหาวิทยาลัย ราชภัฏศรีสะเกษนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมให้ทุกท่านดูบรรยากาศของการรับปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษกันนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ